สวัสดี คุณผู้ฟัง ที่เคารพ วันนี้ก็ จะ วิเคราะห์ รายการวิการวิจารณ์ข่าวเด่น ประเด็นข่าวดังนะ ข่าวเด่นข่าวดัง ก็มีข่าวเด่นข่าวดังทางการเมือง ซึ่ง ก็ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้น ก็ค่อนข้างที่จะ ดูเดือด เผ็ดมันทีเดียวนะฮะเพราะว่า สถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้น รัฐบาล จาก พรรคเพื่อไทย ก็ถูกโค่นล้ม นายกเศรษฐาและนายกอุ๊งอิ๊งก็ถูก ทำรัฐประหาร โดยผู้พิพากษานะฮะ ในเรื่องของจริยธรรมนะ ออกจากเก้าอี้ ปลดจากตำแหน่ง ก็ไม่รู้ว่าเป็นจริยธรรมข้อไหน จริยธรรมแบบไหน เอาตัวไหนเป็นตัวชี้วัดว่าจริยธรรม ตรงไหนมันผิดหรือไม่ผิด จริยธรรมมันเป็นตัวยังไงนะ ตัวจริยธรรมมันใส่เสื้อสีอะไร และจริยธรรมเนี่ย มันเป็นตัวยังไง และมันผิดยังไง มัน มันเหมือนฆ่าคนตายไหม ที่ทำผิดจริยธรรมมันเหมือนกับ ไปข่มขืนชาวบ้านไหมหรือไปโกงเงินใครไหม ไอ้คำว่าผิดจริยธรรมเนี่ยมันใช้ ตัวไหนเป็นตัวชี้วัด ใช้ ตัวไหนเป็นตัวตัดสิน ไอ้ตรงนี้ก็ เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถาม เพราะฉะนั้นเนี่ย สังคมก็ตั้งคำถามว่าการที่ผู้พิพากษา ปลดนายกเศรษฐาและปลดนายกแพทองธารอุ๊งอิ๊ง ออกจากตำแหน่ง ด้วยข้อหา จริยธรรม ผิดศีลธรรม ก็ คือมันมัน การกระทำแบบไหนความประพฤติแบบไหนพฤติกรรมแบบไหนหรือทำแบบไหนมันผิด จริยธรรม ยังไงนะ นายกเศรษฐาแต่งตั้งคุณพิชิต ชื่นบาน บอกผิดจริยธรรม เท่ากับว่านายกนั้นไม่มีอำนาจเลยเหมือนกับยามเหมือนกับเด็กล้างถ้วยล้างจานที่เป็นตำแหน่งที่ไม่ ไม่มั่นคงเลยนะ เหมือนเป็นลูกจ้าง ที่ผู้พิพากษาเป็นนายจ้าง ผู้พิพากษาเป็นนายจ้างและนายกเศรษฐานายกแพทองธารเป็นลูกจ้าง จะไล่ออกจาก งานเมื่อไหร่ก็ก็ตกงานเมื่อนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามถึง ผู้พิพากษาที่ ปลด นายกสองคนที่ออกจากตำแหน่งทั้งทั้งที่อยู่ไม่ถึง ปีนะฮะ เกือบจะถึงปีนะทั้งสองคน แต่ เมื่อผู้พิพากษาไม่ช่วย ให้พรรคเพื่อไทยได้บริหารราชการแผ่นดินนะฮะ ถ้าไม่ช่วยก็ ก็ไม่รู้จะว่าไงเพราะว่าผู้พิพากษามีอำนาจนะฮะ ที่จะ ปลดลูกจ้างออกจากตำแหน่ง คือนายกรัฐมนตรี ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะ ก็ มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่ สังคมตั้งคำถามนะว่า เกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคเพื่อไทยนะฮะ ออกจากอำนาจโดยนายกยิ่งลักษณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ ลุงสามปอมาอยู่ในอำนาจ จาก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลา สิบ ปีนะฮะนับปีก็เป็นจำนวนปีก็ สิบ ปีพอดีนะฮะ ซึ่งลุงสามปอนั้น ก็ได้ไข่ ทิ้งมรดกเอาไว้ หลายเรื่อง หลายราวที่เป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็น มรดก กฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่เขียนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น ขี้ทิ้งเอาไว้ในเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกดูดเงินคนไทย ขี้ใส่บ้านไว้ขี้ทิ้งในบ้านไว้ ขี้ทิ้งใส่ประเทศเอาไว้